สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนนะคะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนชื่อแรกเป็นโตโต้ไทยในต่างแดนนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นเทยไทยในฮอลแลนด์มาอาจสิจำกันได้ง่ายๆนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวชมที่ไหนก็ติดตามกันนะจ๊ะ แฟนก็เดินนำหน้าไปแล้วค่ะ เดินนำหน้าขมอบขมอบขมอบไปแล้วค่ะพ่อใหญ่นะคะ ถนนสายต้นไม้ค่ะถ้าหน้าหนาวมาก็เปลี่ยนสีหมดนะคะรั้วนี้ ตอนนี้ก็เขียวดีอยู่ล่ะ อีกหน่อยต้นไม้แถวนี้ก็ใบร่วงใบเปลี่ยนสีหมดนะคะใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ไม่ใช่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจ้า พามาเที่ยวชมธรรมชาติสวนใหญ่ใจกลางเมืองนะคะ ใกล้ๆในเมืองค่ะ บางครั้งตอนเย็นคนก็มาวิ่งมาออกกำลังกายกันสวนนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปอีกสวนหนึ่งนะคะใหญ่กว่าสวนนี้อีกค่ะ วันนี้ให้ชมกันนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะว่ามาทำอะไรบ้างนะคะ มาสวนแล้วเราก็มาแวะดื่มชานิดนึงนะคะ ก็จะทำเป็นโต๊ะให้จองล่วงหน้าก่อนนะถ้าใครจะมาดื่มชาที่นี่นะคะ มาแวะดื่มชากันนิดนึงท่ามกลางธรรมชาติค่ะ กลางป่ากลางธรรมชาตินะคะ แต่ช่วงโคโรนาต้องบุ๊กก่อนค่ะ นี่นะคะถ้าคุณมาแล้วก็จะได้กินแบบนี้ค่ะ
En dan hebben we de twee.
De crostini zijn ook met honing en die zijn warm. Ja, inderdaad, dus lekker om mee te beginnen.
Ja. Oh ja.
Ja.
Dan hebben we nog de twee.
Quiche.
De quiche en de quiche met
Ham.
ei en
มาแล้วค่ะ
spek.
Spek.
ขนม
En daartussenin zit
เค้ก ต่างๆที่กินกับ ชานะคะ
Kaas en spek.
een
เขากำลังแนะนำ ค่ะ
koekje met
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
een cracker van zelf.
Ja, dat is een hartskoekje met gekarameliseerde uien, een stukje parmezaanse kaas.
ชาก็มาแล้วสองรสค่ะ
En dit zijn dan de quiche Lorraine.
Ja.
En daaronder hebben we hier hebben we de zalm met dillesaus en met roomkaas. En daarnaast hebben we de huisgemaakte.
มาพักเบรกดื่มชาด้วยกันนะคะ นี่แหละค่ะชา ดื่มชานิดนึงจ้ะ เขาก็แนะนำรสชาติขนมรสชาติ ชาหลายต่อหลายอย่างนะครับเป็นเราเราก็กินได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะแนะนำไม่แนะนำเราก็กินทั้งนั้นนะจ๊ะ ตอนนี้จิบชาแล้วก็ออกมาเดินย่อยอาหารกันนิดหนึ่งนะคะ เดินรอบๆสวนกันหน่อยหนึ่งจ้ะ โอ้ เค้กหลากหลายเหลือเกินโอ้ตายแล้วเพิ่มน้ำหนักจริงๆนะจ๊ะ เราก็จะมาเดินรอบสวนกันหน่อยหนึ่งนะคะ ต้นไม้เยอะมากมีแต่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงอาหารเป็ดป่านกป่ากันนิดนึงนะจ๊ะทุกๆคน เป็ดป่านกป่าอยู่กลางธรรมชาติจ้าเดี๋ยวจะมาเลี้ยงเขาหน่อยนึงนะจ๊ะวันนี้จ้ะ มาค่ะมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดด้วยกันค่ะ ยศ เห็ดว่าเตอร์หน่อย มาเลี้ยงเป็ดด้วยกันค่ะ Kom je dichtbij ook. Kom je dichtbij de een ook ยศ โอ้เป็ดป่านะคะนี่ไม่ใช่มีใครเลี้ยงนะคะ ไม่มีสิทธิ์จับกินทั้งนั้นนะจ๊ะที่นี่นะเพราะว่ากฎหมายเขาแรงมากคุ้มครองสัตว์ค่ะ โอ้ หลังจากดื่มชาแล้วเราก็มาเลี้ยงเป็ดกันนะคะทุกๆคน เป็ดป่าเป็ดตามธรรมชาตินะคะนกป่า ไม่มีสิทธิ์จับกินหรือว่า ทำร้ายเขาเลยนะคะเพราะว่ากฎหมายที่นี่แรงมากเขาสงวนสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์สงวนค่ะเขาก็จะอยู่ตามป่านี่เลยนะจ๊ะ อยู่ท่ามกลางสวนกลางธรรมชาตินี่เลยค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ค่อยติดตามชมกันคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยจ้าสำหรับน้องใหม่นะคะทุกๆคน ขอบคุณและสวัสดีนะจ๊ะ
Kun je even daar op de bank gaan zitten?